อัปเดตเว็บไซต์ Part Time หาเงินออนไลน์ด้วยการคลิกใบสั่งซื้อสินค้า และ รับคอมมิชชั่น สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ก็ในวิดีโอนี้จะมาอัปเดตตัวเว็บไซต์ Part Time นะครับ หลังจากที่เข้ากันไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมจะมาแนะนำก็คือวิธีการใช้บนเบราว์เซอร์บนมือถือของเราเลยนะครับ ว่าเราใช้ยังไงไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันก็ได้นะครับ ถ้าเราจะโหลดแอปพลิเคชันเนี่ย ตอนนี้ Android เนี่ยโหลดได้จากตรงนี้เลย แต่ว่า iOS เนี่ยนะครับก็ยังเพี้ยนๆอยู่ แนะนำก็คือให้เข้าผ่านเมนูตรงนี้เลยนะครับ ที่ผมวงๆเนี่ยนะครับอ่ะมาดูกัน นะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไป พอเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมี 2 ส่วนให้เราเลือกก็คือส่วนที่เป็น เข้าสู่ระบบนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งให้เราลงทะเบียน ท่านใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนใช่ไหมครับ ก็ให้คลิกที่ลงทะเบียน พอคลิกที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ใส่ลงไปนะครับกรอกรหัสผ่าน นะครับ ตอนนี้คือเขาใช้ เบอร์มือถือนะครับ ก็ใช้เบอร์มือถือกรอกด้วยรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันข้อมูลตรงนี้นะครับ ผ่าน SMS ของระบบนะครับ แล้วก็ ป้อนชื่อที่เรา จะใช้เนี่ยใส่เข้าไป อย่างเช่นของผมเนี่ยผมใช้ I am แบบนี้นะครับ ก็คือมีเลขมีตัวอักษรแล้วก็มีตัวเลขนะครับ อย่างน้อย 4 ตัวขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าของเพื่อนท่านใด ว่างเปล่าไม่มีนะครับ ให้เอา รหัสของผมใส่เข้าไปก็คือ I am p01 แล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับ หลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ เข้านะครับ ก็คือท่านใดที่ จำลิงก์ไม่ได้อะไรไม่ได้ก็แล้วแต่ก็คือให้เข้าที่ให้พิมพ์ที่ชื่อเว็บไซต์นี้เลยนะครับ มันจะเด้งเข้ามาหน้าเข้ารหัสให้เรา ก็ ใส่รหัสที่เรา ใส่เมื่อกี้เข้าไปนะครับสมมติผมใช้รหัสใช่ไหมครับ ผมก็ใส่ นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้า ระบบของเว็บไซต์แบบนี้นะครับ ซึ่งเราเล่นผ่านเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปโหลดแอปก็ได้จะได้ไม่เสียเวลาในการโหลดบางท่านโหลดไม่เป็นถูกต้องไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ พอเราเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีโปรโมชั่นของแต่ละสัปดาห์ เพื่อนๆก็ดูเลยว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยนะครับ จะมีคอมมิชชั่นอะไรอย่างเช่นตอนนี้นะครับ วันที่ผมทำวิดีโอเนี่ยนะครับเขาก็จะมีโปรโมชั่นก็คือนะครับ เติมเงิน 100 บาทนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเว็บ Part-Time เนี่ยเป็นเว็บทิปเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ยอมรับการลงทุนได้นะครับ ก็ลองดู แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากลองเล่นนะครับ ผมก็แนะนำว่าลองเล่นสัก แค่ 100 บาทพอ นะครับ ตอนนี้โปรก็คือพอเราเติมเงินไปแล้วเนี่ย นะครับ เราก็เข้าไปแจ้งในระบบว่าเราเติมเงินแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันว่าต้องทำยังไง ผมลองเติมเงินไปแล้วเนาะนะครับ โอเค ก็จะมีโปรนะครับ500 1,000นะครับ ถึงวันที่ 31 เดือนนี้นะครับ พอเราเติมเงินเสร็จแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างเห็นไหมครับ เขาจะมีให้เรา ต้อง add ก็คืออันนี้จะเป็นไลน์วิธีการ add เนี่ยให้ add ไปแค่นี้นะครับให้คือใส่ไปแค่0 0เนี่ยใส่ไปแค่นี้ใส่ไปแค่นี้นะครับ คัดลอกไปแล้วก็เอาไปใส่ตรงเบอร์มือถือนะครับในไลน์ แล้วครั้งแรกเนี่ยเราให้เรา add นะครับอันนี้ไป ให้เรา add ไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูแล้วกันว่าผมทำยังไงนะครับนะครับ ครั้งแรกเนี่ยผมก็เข้าไปที่เว็บ Part Time นะครับ add มาเสร็จแล้วผมเจอคำว่าเติมเงินเสร็จผมก็เนี่ยครับแคปหน้าจอไปแล้วก็แจ้งเขาใบโอนเงินนะก็โอนเงินไปเสร็จเรียบร้อยหลังจากที่ทางนี้เขา confirm มาแล้วเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะมีการให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะ เข้ามา add ไปอีกไลน์หนึ่งที่สวัสดิการเพื่อทำการแจ้งว่าตอนนี้เราเนี่ยไอ้นี่แล้วก็จะได้ประมาณแบบนี้เข้ามาเสร็จแล้วนะครับเราก็เข้ามาเช็คใน ตัวระบบว่าเราได้รับเงินแล้วหรือยังแค่นี้นะครับเราก็มาเช็คตรงที่เป็นรูปเรานะเนี่ยนะครับที่เป็นรูปตัวเรา แล้วเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยที่เป็นรูปตัวเราเนี่ยคลิกเข้าไปปุ๊บเงินเนี่ยมันก็จะเข้ามาที่ระบบ แบบนี้ให้เราอย่างตอนนี้ผมเติมไป 2,000 นะครับเพื่อที่ว่า คือตอนนี้จากที่เราจากลองคิดดูเนี่ยนะครับ ตัวใบสั่งซื้อเนี่ยจะไม่เกิน 2,500 ประมาณนั้นนะครับไม่เกิน 2,000 ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองเติมไปประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ยังไม่พร้อมนะครับลองเล่นดู100 บาทก็ยังเล่นได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดมาที่หน้าแรกนะครับที่กดมาที่หน้าแรกก็คือตรงนี้นะครับหน้าแรกแล้วนะครับ เราจะ กดปิดตรงนี้ไปก่อนนะแล้วเราให้เราเลื่อนลงมานะครับ ให้เราเลื่อนลงมาเราจะเจอ แคมเปญที่เราสามารถร่วมเล่นกิจกรรมได้ซึ่งแต่ละกิจกรรมตรงนี้เนี่ยจะแตกต่างกันไปนะครับซึ่งเราสามารถดู คำอธิบายกฎได้นะครับว่ายังไงแล้วก็ระดับของสมาชิก ระดับของสมาชิกเนี่ยเขาจะบอกเลยว่านะครับ ลงทุนประมาณเท่าไหร่เพื่อนๆก็อ่านข้อมูลตามนี้ได้เลยนะครับข้อมูลตามนี้ ทีนี้หลังจากเราเติมเงินไปแล้วผมอยู่ตรงที่ Silver นะครับ ผมก็คลิกเลยเข้าไป เราคลิกหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะได้ประมาณ 0.3% ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือผมเข้ามาคลิกแล้ววันนี้ผมเติมไปประมาณ 2,000 นะครับเราคลิกเนี่ย จะได้ประมาณ 60 ครั้งต่อ 1 วันผมก็เข้ามาคลิกแบบนี้นะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วคลิกแบบนี้ไม่ได้ให้ไปใส่ที่อยู่ให้เรียบร้อยก่อน นะครับเนี่ยก็คลิกไปเรื่อยๆเขาก็จะมีกิจกรรมขึ้นมาเห็นไหมตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นจำนวนเงินเนี่ยก็ประมาณบาทกว่านะครับได้ประมาณบาทกว่าจริงๆถ้าเกิดว่าเราใช้เงินเยอะกว่านี้มันก็จะได้เยอะกว่านี้ครับอาจจะเป็น2บาท3บาท4บาทต่อการคลิกแต่ทีนี้ก็อยู่ที่มันเป็นความเสี่ยงของแต่ละคนที่สามารถยอมรับได้ต้องบอกแบบนั้นแล้วกันนะครับก็ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเล่นไปแล้วแล้วเราต้องการจะถอนสมมุติเนี่ยผมทำมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองกดไปให้ครบเพราะว่าเราจะกดได้ไม่เกิน60ครั้งนะครับเดี๋ยวลองดูว่าถ้ากดเกิน60ครั้งมันจะเป็นยังไงนะครับ60แล้วนะผม61พอเรากดครบแล้วเนี่ยนะครับพอเรากดครบแล้วเนี่ยมันขึ้นมาแจ้งว่าครบเสร็จแล้วสมบูรณ์หมดแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแปลว่าวันนี้ ผมได้เงินเนี่ย77 บาท77 บาทนะครับก็จะเข้ามาอยู่ในระบบแบบนี้ให้กับเรานะครับพอมาวันพรุ่งนี้เราเข้ามากดอีกถ้าเราอยากได้ เงินตรงนี้เยอะครับเราก็เข้ามาเติมให้ตรงนี้มีจำนวนเยอะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ออกไปถอนได้นะครับก็คือเข้ามาที่ในส่วนของ ตรงนี้นะครับ บัญชีนะครับก็คือบัญชีฉันเนี่ยแล้วก็มันก็จะมีให้ถอนเนี่ยนะครับเราก็เข้ามาถอนตรงนี้ได้เลย แต่ว่านี่ผมยังไม่ได้ใส่พวกข้อมูลบัญชีต่างๆผมก็ยังไม่ได้ใส่เสร็จแล้วก็เราก็เข้าไปสามารถถอนเงินได้เลยนะครับ โอเคไหมโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูแล้วกันนะครับแล้วก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ แต่ว่าอย่างที่บอกไปก็คือในส่วนของเว็บ อันนี้มันจะเป็นเว็บคลิปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของการลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลงทุนกันอย่างระมัดระวังแล้วกันนะครับอย่าเห็นว่าโอ้มันได้เงินเยอะแล้วเราก็เติมกันแบบหูตลุดเลยนะครับพยายามเข้ามาดูทุกวันเล่นทุกวันแล้วก็ พยายามติดตามข่าวสารนะครับจะได้รู้ว่าเอ้ยมันเป็นยังไง นะครับโอเคก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนและขอให้ทุกท่านเนี่ยมีรายได้กับเว็บนี้กันทั่วหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้คงจบไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ